เมียหมดยนูนําเมียลาหมดทุพลน,นะคอยลเลี้ยงแม่เลี้ยงแม่กับพ่อแต่ก่อนอยู่นําพ่อนําแม่แหละปึ๊บพอเราเสียแล้วแม่คอยผัดยูเือหลังนี้แหละและแม่คอยประยักยูอ้ายคอยหึ้นยูนี่ในี่ราประยักยูลาเปคนปร,ประเต็มแน่กับผมเป็น j า g u a r เราะลาเป็นคนะจิตเต็มปันไดละออให้ลูกยูใช่ราประยูปะให้ลูกดินก็มีที่ดินน,นะนรก็ ว่าถือกันเลยเนาะมันว่าว่าแล้วคันอไอเดี๋ยวอยู่อายก็อยากได้มันบ่ไม่ยังห้แล้วน้องมันยังไงเลยมันยังห้แบบเอวยไพร่กับเล่ากับบริเกงใจไพรเขาก็บ่อายากให้เลยโดยเขากำลังโชอ์แบบคนเฮามันคขโมือนี่ตัวสำคัญชุดที่ว่าเฮ็ดให้เสียใจเฮ็ดให้เสียใจเฮ็ดให้พิษใจแห้งที่สุดโดนก็คือไอไอหน้องตัวเองแล้วก็คนเฮาเองนี่แหละโด คนอื่นนะพิษกันชาติหนึ่งมันมันกิดวกบวเยอะหนาอะไรก็อันนี้ไอ้ไอ้น้องห้องนี้มันคืดแล้วยังเก็บใจคืดแล้วยังเก็บใจได้อันนี้โบเม่ลว่าพิษว่าสูพังนี่ใช่ไหน้องเไงไอ้ไอ้น้องตัวเองอะสำคัญสุดเลยสบายดีหรือล่งสบายดีพอจะไปใช้ลูกไปเฮ็ดเวียกพอไปเฮ็ดเวียก เลยพอจะไปได้เศร้านี่บ่อเลยจะกินแล้วบ่อเขานะยังมืัอนี้นะบ้าเอาเอาแป้นมาส่งให้เจ้าได้มืัอนี้่ชาแเคนเลยหากะสีมาพี่น้องเลยเอาไมแป้นมาส่งให้พ่อเพื่นแม่เจ้าได้ใส่ไะบ่แม่ไปหายานั่งแม่ไปหายานั่งเลยหายานั่งไหมเหชรยังหายานางเก่งน้อยไมมเก่งน้อยไมมเลยโอ้เจ้หนแม่จองมากนั่นแหละเนาะเลย ะจะนอนแม่แล้วมานาะมาพี่มาไม่ทับได้เกินหน่งมา้งก็เมื่อขอบใจผู้ใหญ,ญ่ภา,ายในลกขอบใจเด้อผู้ใหญ,ญ่เจบุญน,นังสินะบอสิซอนบบเป็นอ่าบเป็นกระนบนี่ลยขอบไปสิขอบใจเด้อผู้ใหญ,ญ่เจบุญขอบใจเด้อผู้ใหญ่เจบุญขอให้อยู่ดีไม่แห้งขอให้อยู่ดีไม่แห้ง สุขภาพแข็งแรงเด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อชาทุกาธุเออกีฬาเพิ่นาขึ้นมาสมาไใส่เงินเจาไอ้ลูกอิาห่เลยบิลีก็บอก่นแล้วว่าสิได้เปน้านเแทนพี่้องมนนีาแมายนีลูกเออเจ้าบ่ไบ้เข้าเงีเลย่ลูกบ่นีแด ไงก้อนแล้วเฮิรนก้อนพ่อแม่ให้เข้าโอ้พ่อแม่ให้เข้านุแต่ว่าตอนนี้นนยังน้อยยู่วบุหรกโดยโอ้พังเลยไปหีลาเขาชอบโดยตอนอยู่บ้านตะคงจะเข้าตะกี้เข้าบ่โดย เ็อันนั้นน้นนองจะบอกสบาย,ด,ยดีนะ,นะลูกสักละสบายดีนะละสบายดีกออินข้าวแล้วบอกกินข้าวเลยย่างกได้กินยนะัง,มมญญไ,มมงไม่ได้กินอยู่น่องี่เป็นน้องนานกพี่กำลังฉาน้องมีผูุใยญ่กัานึงมาทางเชงเป้น ร่กกายใจพี่ลูกใจพอจะว่ายูพ่อจะมาเลื่อนทางซีดีแกงตแกง้ไหม่บโดยโอ้ซิุกแล้วบอแกงหม ยังัอองไมันสุดเนาะเฮ๋ยแต่ดงไพ่เร่งดอไม้ไปเป็นบ้านองนางไพ่ไพ่สิบขยตู่บุลุกเป็นบ่อมาดังนางไพ่เป็นอยู่เป่เป็นเจ้าได้แค่เป็นบ่อเป็นบ่เก เ่าแผ่นผมบอกเท่แผ่นเดจะนอยจะนอนาบาไปเบิ่งหมอแกงใหม่หนเด้อเดแกงเองเลยบ่แม่บ่แกงเองแม่แม่แกงเดากะแม่ไปฮะอย่านังีะไปี่ยาาบา่งพบา่ไหี่น่ พี่นาาวยมเบิแกงนมัยด้วยเด้อจะทาดวยมึงด้วยสองสี่หกแปดสจ็สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดสิบเก้าสาวสาแพนไปลองเลยครบแล้วปะไปเีืห้เงนเพิ่นบัดน้เพิ่นแกงนมอไม้อคือวะแกงนมไม่พี่น้องเลยจะของเงินเพิ่นมามาเงินเพื่ัน กำลังเฮ็ดแต่ว่ายังขาดหลายอย่างอยู่แล้วมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นบอกให้วลี่ไปซื้อใหม่มาให้ไปหลี่ก็ไปเลาะซื้อใหม่มาให้พี่นอ้องแล้วก็เอามาส่งให้เพิ่อนเดี๋ยวคืนนี่เนาะโอ้เฮือนหลังนี้คือเปิดเพลงดังแช่ไหเพิ่นกินข้าวแล้วบ่เน,ะนาะเฮือนหลังนี้แข่งโน้ตใหม่ ด้วยสบายดีพี่น้องนะอานกมือนนสบายดีป่ะน,นะสบายดีเ้อะเพราะว่าจะไปใส่ไยไปแทนทดนะไปเฮ็ดเ,ดเวียกบ่โดนอือมึงเราจะแกงมาใหม่กินนี่พี่น้องเลยเอ่ากินอาหารเพนบ่โดยอือ่าไม่นะเศร้าเพนเด้อโดยมีผู้ใหญ,ญ่ใจบุญเพิ่นฝากใหม่มาให้เศร้าเพนโดยเพิ่นให้ยขอไปซื้อใหายขอไปซื้อมาโดยอ่าตะวีไปเจ้ามาแต่เมื่อวานนี่พุ่นโดยแต่ว่าข้าเวียกพี่น้องเลย บิลลี่ก็เลยเคลียร์ตัวอื่นแล้วโอ้ฮัลโหลังนี่คือเปิดเพลงดังแต่น้อใช้ลูกเจ้าอีล่าป่พี่ลูกร้องเกันไหมคุณงามปพี่ลูกโอ้ยเสียงเพลงดังลิพี่น้องเดี๋ยวตียังมาเพื่อนพี่ก็ได้ไหมยันเพลงลิกระซิบเพิ่นพี่น้องเลยพอดใช้แล้วได้ยังแไงเพื่อนนี่กุ้งนางกุ้งนามอ่าพี่น้องเลยเสียงเพลงเพิ่นเปิดเพลงดังเนาะบิลลี่ก็ยืนหันบ่ได้โอ้มีตังนั่งพร้อมได้นีม ป่าสุบเป็นองะไรขากอะไรอันอนี้ฮะยอเดี๋วนั่งกุ้งนางนกำลังมาเนาะพี่ลีก็ขอขอบุญขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจบุญพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มีจิตใจอ่าเมตตาต่อเพิ่นมนุษย์น้ำกันกินและพวกเขานะเออเอาสบายดีพี่น้องอีกเท่นนีนึงก่อนบังหันสบายดีแลยสบายดีเออถากินแกงแล้วไม่บ่โดยอืมอืมอืม,อม เฮือนอันชุบเจ้านี่ยังยังขาดยังนี่ขาดอันไม่อันนี้ไม่เช่นใบปูนี่ดิเออบาเบาแผ่นปูนี่มันจักแพร่นี่แต่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นฝากมานี่หันอ่าเศร้าแผ่นก็ไปซื้อซื้อได้อยู่เศร้าแผ่นเศร้าแผ่นก็มันสิถืออยู่4เมตร4เมตรคันส่คูนหาแล้วได้เฮือนนะอันนี้จักเมตรจักเมตรคูณจักเมตรได้เือนนี่ห้าคูนใครอันนี้ประมาณ5้คูณจักคูนยังลืมนหาคูนหาบ่ ขันหาคุ้หาอะไรมันต้องขาดอีกประมาณหาแผ่นพี่น้องเลยถ้าหาคุ้นหาอะไรขาดหาแผ่นวันยังร้าย,นย <c oughs> เนาะแป้นแอมเฮื่อนกันยังร้ายพี่น้องเออยงลยเฮงอนเรานี่ขอเห็ดไปเถอะหน่อยเนาะ,ะเพราะเหตุเห็ดงานในมือเท่าได้ควระจะมือละแสนตัดได้ได้มือละแสนบ่เขายังไม่เขายังมือละแสนเมื่อวานนี่ก็ไปบ่ทำก็ไปเมื่อนี่โอ้เพระาะว่าเมื่อก่อนเขามาขอบแล้วแล้วว่าไอ้ อายุเฮือนเด้ออีกสองสมมื่นเอาใหซื้อใหม่มาให้เราก็อยู่เฮือนข้างแน่ดิคอยมาไม่ได้คอยบัดค้าเวียกแน่นะฮะก็แล้วเวียกน้องร้อยแน่ก็เลยว่าหกเอามาให้เป็นอย่างไรเพราะว่าเห็นเราอยู่งหมู่บ้านนี่เจ้านี่บดไปบ่อยู่อยู่น้ำลูกบปะลาลาอย่าเพิดกันดิเฮ้ยเฮ้ยมาเลยปาเป็นลูกปาเออหามาเอากินขนมนี่ใส่ละขนม บริเตีมาจำยีรถจำจะน้อยกินขนมกินบ่ขนมะนะอมบ่ขนมนาบ้าเอาหายเด้อเออเบื่อเถ้เาถามเนี่ยชื่อเอืะอยชื่อไหนชื่อคอยบ่โดยสาวไล่สาวไล่โดยจะเป็น,น,น,นคุณบัรมัคุนอยู่บ่โดย,โดยโอ๋ออ่าลูกผู้นี้หาชื่อ,อได้รชื่อแท้เลยชื่อแท้นางกุ้งนางนางกุ้งนางโดยอ๋อแล้วกับพวกนั้นชื่ออะไดครูชายชายชนะชายชนะ อันนั้นปุณีทุ่งชัยเอ้ามีสามคนบ่โดยโอ้ยช่ชนะชนชัยอ่าจะมีลูกอีกสามคนนี่เนาะไหนบอกเยไปมาจังได้จังว่าพากันมานอนอยู่ห้องเฮียนนี่แต่เมื่อก่อนนะอยู่วันอยู่น้ำพัวบ้านพัวอยู่ทะโคง่คนเดียวก็เลยเอ้อน้องหลายคนบ่ได้บ่อยู่อยู่พุ่นกับขี้ดินน้อยนึงอยู่น้ำ หญ้าหนะกะเฮือนอยู่เฮือนหญ้าดอกเฮือนตะเกาเฮือนผักนี่แหละอยู่นะฮั้นอยู่หลายปีแล้วโยน้องพิดว่าเอ้ยน้องบูธกันแล้วคอยว่าเอ้ยเมื่อเฮ้ยเมื่ออยู่น้ำค่อยใว่ปะเมื่ออยู่บ้านค่อยอยู่นี่กะดินมันน้อยเดียวเอ้ยน้องเนาะ หลายคนโดยสามสี่ครอบครัวอยู่น้ากันค่อยก็เลยว่าไปเฮ้ยทำเออยู่บ้านค่อยเซอันว่าแล้วว่าจะได้บ่ดินต่างเฮือนเขาะว่าบ่มีรักดินนะแต่หาคอน้พ้นก้อนเฮามีเงินเมื่อนานมาในจะหาแล้วว่ะบ่ลลายกันน้อยเมนวาเขายังบ่มีเพราะตัวเในนี่ตัดใจมาอยู่พี่ก็เลยว่าพากันหอบมาอยู่พีอยู่พี่เลยเป็นยังไดคือเฮื่นพ่อเฮื่นแม่บ่ตัวไหนเลยตัวไหนพ่อเฮื่นอ้าย แม่แกยัง <Notre> บ <master> ่มีเ <His> ฮ <ingers> ือนแม่อยู่พุ่ออะเฮือนแม่นะหลาบไปเฮือนน้อยๆเงยอยู่เพืเดียวลาวแล้วบนี้หานแล้วยู่น้ำอายนี่กับมันเด็กเฮือนอายแล้วซุ่มในบางเฮือนอายบอกลังนี้บ่ชุ่มในไปน่องบางในเฮือนอายแล้วหลังนี้เออหลังนี้เนาะอันนี้เฮือนอายโดย แล้วบันเนียนเจ้ากับได้ขึ้นอยู่แล้วเนาะมันจกลูกจกเมียเพิ่นอีกเนาะโดยลูกก็ลาวก็ห้าคนหกหกคนเป็นลูกลานแล้วบันเนียก็คือเจ้าก็เลยว่ามาอยู่มาขอนอนตรงเฮียนก่อนโดยเป็นบอลอนชนอันอาชัยก่อนเนาะโดยขอน้ำบ้านดาลเมืองแหละค่ะอนุญาตขออยู่ขอาศัวันยังบ่ได้เฮือนได้ซ่านก็เลยเผาให้อยู่ก็อยู่ไปกันก่อน อแล้วมันนี่ก็คือว่ายูนี่หันแต่โดนเจอกัน้เนาะโดยไปใช้ไม่เสีย่ยว <c oughs> แถวนี้ยังมีห้องน้ำ <c oughs> อะนะ <c oughs> มีแต่ห้องน้ำธรรมาศาสตร์เนางเลยอ่ยูนี่หันประมาณหาเดือนบอกไอ้ฮอดบอกเห็นผัวอจอมนะโดยหานะเดือนแล้วเนาะโดยอบอกคู่มือนี่หันชุวจออพากาันเท็ดหาจังไงแบบพายูหากินทาางินนะขำนี่นะมีแต่ผู้หนึ่งไปหับจ้างผู้นึ่เอาลูกบบนนานเตียนกันโอ้ แต่ครับจ้างนี่กระบ่แม่นว่าสิได้คู่มือได้เนาะโดยบางมือก็บ่ได้ไปบางมือก็ไปออืมือไปมือบ่ได้ไปเนาะโดยอ๋อๆๆพี่น้ือเนาเลยแล้วมันนี้ก็คือเพราะว่าจะหนีช่วงนี้เพิ่นก็ต้องเฮ็ดเวียกตลอดแล้วเพราะว่าอยากได้เงินมาสร้างเฮือนเนาะโดยยังบ่หาเงินซื้อข้าวกินแน่หาเงินอยากได้ไม้เฮือนแน่อันนี้ก็ไม่อันนี้ก็ ปดปีแล้วจากไรไม่เหอนเนี่ยแปดปีโดยอ,อยู่บาน<ำ>้าแล้วก็สร้างมาได้แต่ทำนี้แหละอยู่บานา้านะมาพี่ยังบ่ได้ไหมจักเช่นบมมีข้าวมีน้ำเนี่ยเงินซื้อขาา้าวมาจะได้กับโม่ซื้อขา้าวงาเพชรตปงาหวกินแน่แต่ว่บาโบ,บ,บพ่อิได้เก็บเลยกําเนาะโดยบ่เงินติดอันตอนติดโตแบบสิจ้าโฮ้มวันนี้มีฮอดล้านอยู่บ่บบมีจะกี ได้มามอะไรก็ซื้อ,อบัดเลยบ่โดยวัานนี้ก็ลูกให้กินขนมบบนกุนกก้นี่เงินจะกีนอือืัอเช้านี่ห่านา้ำใหม่เราจะไปคายผัดบะหมี่ได้หน่อยหนึ่งแกงสูรูก,กินใช่อมืมันน้ำใหม่บ่ดทันออกหลายเนาะโดยจะไปเึ่งผัดยันลูกให้ยังไม่มีใครเอาผู้เอือยกับโบแพ้เอาแพานองนองกําลังไปทุกทีขันว่าสี่ขันว่าสี่เอาไปน้าผัด บ่ได้อีกเนาะ<ด>ย,ยุงลายอ่ะ<ด>ย,ยังกันลายเนาะโดยมันฮกปลาไผ่ได้กอยไผ่บ้านนี้ฮะน้ำกินน้ำใส่แล้วก็บ,บ่อนอาบน้ำอาบใน,นสักเครื่องสักคลองนี่ลักๆ,ๆักที่เจ้าไปเอาเนี่เอามาแบบได้เอามากินแบบได้เอาอยู่ใส่น,น้ำห้วยบอนบอนชาวบ,บ้านเป็นอันานั้นบ่โ,โดยน้ำห้วยออขาย<บ>ยังเฮ้ยตนะปลาปลาขายปลาว่าเพิ่งดูตรงเท่าไรฮะเซมึ บาโเท่าแสนหนึ่งพูดนะตะโพใจชาแสนหนึ่งจักโลนี่บอดโล่จ้เอ่าเฮาสิได้กินอยู่บ่พี่น้องเอ้ยยังบ่ได้กินดอกเนาะบ่ได้กิน,นอกล่ะเอ้ยสิไปเวียกแลสิไปพ่นยำยำม,มันอันไรอีกพแห้งตายอีกพอมื้อนี้เฮายังสิไปเดินทางไกลอยู่เอาไปรอขายซะเด้อคั่นว่าขายเลยไปรอขายกันว่าบ่มีไผซื้อแล้วจัง จังกลับมาเอากันไหมเด้อเออน๋พี่น้องเลยเอ่ออยายังได้อยู่แต่ว่ายัางสิไปอย,ยู่คันว่าเราไปขายบ่ได้คันขาย, id, ยบ่ได้เรียรอนเลยบ่มีคนซื้อเลยจังกลับมาเฮากระได้พี่น้องเลยเอ่าให้เพิ่นไปรอขายก่อนอ่าเป็นเป็นยังคือว่าต้องกลับมาเฮาเอ,อ้คันว่าเพิ่นไปขายแล้วมันบ่ได้ขายแตวจังกลับมาเฮากระได้เดี๋ยวจะซื้อให้แต่ว่าเฮาน่ะลองให้เพิ่นเอาไปขายบุ้งก้อนทำพี่น้องเลยไม่แน่นนะ ที่เจ้าใช่ไม่แต่คอยโฮมเอาแหละมึงเคยมีผู้ใหญ่ใจบุญคนช่วยที่เจ้าเติมอีกเอเดินั่งนั่งเด้อเอออันนี้บริข่าวเงยนเนาะบริข่าวจะคนเลยตายโลดพี่น้องเลยบ่มีภายในมีคอมผูกเลยเนี่ยบ่มีเงินบ่มีเงินเลยล่ะจะนับเป็นบ่อันนี้นี่คือนยังนี่หนึงเอออันนี้เด้อะห้าอ๋อเป็นเด้อันนี้เด้หกเอออันนี้เด้ เนางเป็นได้นี่ฉลาดได้เด็กหน่อยคนนี้พี่น้องเลยฉลาดเด้เป็นตาทรงเฮียนได้นี่นะเจ้าเคยเข่าหดปออย่างอีแหละปอชอกอืมแต่เจ้าออกปอเข่าแต่อยู่ยำหยาผุนหยาดมาพี่ก็เลยไปเข่าไปได้เงินเนี่ยเจ้าอ่านเป็นบ่หนังสือเราอ่านเป็นบอเป็นบัณฑเป็นน้อยหนึ่งเป็นแต่อืมเป็นน้อยหนึ่ง ก็ถือว่าแบบว่ายังยังพ่อยังพอ่งพออา่านได้เียนได้แหไะก็ชไข่ก็พู้น้องนี่เพิ่งบูปเป็นเลยเนาะยังบูปเป็นยังบูด้เภาเลยพู้น้องอืตาทอพี่น้องเลยพี่<อ>น้องเปลือยอันลีนอเนาะคือพ่ออะไรพูดนี่นะคื<ด>อพ่อคักอะไลีพูดนี่ตีตุยคือพ่อพ่อคนตีต,นนตุยแฉมเนาะอืมตุยพ่ออันในบ้านนี่จะเป็นพี่น้องกับเพื่อนลังเดนในบ้านพี่น้องเจ้าพี่น้องค่อยบอกอยู่พุ่นเพื่อนอยู่พ่น ทั้งเนื้อค <น S 1> อุณบอกโดยทั้งเนื้อทั้งคุณเราเป็นพี่น้องเพื่อนทั้งเนื้อคุนพี่น้องเลยแล้วก็ชวนนัน่งลังนี้หันเป็นหนึ่งขั้นอายแทๆ้ๆโดยอ๋อคอยกะบเครื่องว่าวมาแล้วพี่น้องกับซ้ำพี่น้องอะไรเนาะคนกับเบิ้งเข้ากับซ้ำเบิ้งได้อะไรเนะาะเบิ้งซ้ำเบิ้งได้แล้วแต่คนอึอดหยาบๆหมดเนาะกับปติไขกับบุญีข้าวมีนม้ำมีแต่ชอคหากินเองนี่แหละ ยำเจ็บยำเป็นเนี่ยเบื้องกันแต่ว่าเวลาขมั่งมาคือเงินชาติหรือเงินลังชาติไปกับขอบไปขวามันเนาะไปกับโบติดอกพี่น้องไปกับพ่อแล้วบ้านนี้เลยเห็นพ่อจอมมื่อไหร่ได้เงินมาแปดล้านม่มงมัตตาบานแล้วว่าเฮ็ดเงินเหมดแล้วถือว่ามันกับโบติดอกเงินแปดล้านบาทเท่ากันหลายบอกกันหลายอยู่แต่ว่าไม่กระเพงน้ำมันกระเพ่งอีกย่งกระเพงเบิ่อคันว่าเขาสิไปจ้างเขาปาดไม่นี่กันน้ำมันกระเพงเหมืนนี้เขาก็ไล่ต่างกันขีไม่เป็นอะไร มันในห้องทไปซื้อนั่นซื้อนีนน่กะโอ้ยแพงเบิดมีแต่แพงแพงแพงเบิด์ตนะบ่มีหนะยังสิถดกดอกพี่น้องไอ้คู่มือนี่อ่าสังกะสี้ยังก็ขึ้นราคาเบิดอ่าโครงการนี่ได้ใจคิดอยากใช้ยังอยากใช้แป็นปูบ่๊อโ,<ด>โอ้ยเป็นปูก็หลายเติบแล้วจังพอเฮือนเจ้านี่เจ็ดพกล้านพูนแหละเขาว่าเด้ระดัะบผลแล้วลรับเจ็ดแปดล้านพูนแหละคั่นกันว่าบ่กลัวเด้อ่าไม้แพงนนี่เด้อคางนี่กะ มึงเด้อสองล้านสองล้านปลายตัวนี้กะประมาณหกเ็ดล้านนี่แหละเขาเากาวาวาเฮือนเท่านี่หกเกดล้านนี่คือคือสีเดซายอะลรพี่น,น้องเลยครบข้างแม่ต้นไม้ต้นชสยนี่ตอกใส่บริโกบเลยบ่ยจเจ้าเฮ็ดเงอนนี่โดยเฮ็ดแบบท่านหันแบบเราเฮ็ดเองโมเป็นแน่โอ้แล้วที่จริงอัน คันว่าเฮาต้นทึนเฮาบ่หลายก็คือเพิ่นเว้าแล้วบัวบกบก็ได้แต่ว่าคันผู้ต้นทึนเพิ่นร้ายอะารีรอที่ว่าเพิ่นมีเงินค้ำหลายน่ะให้เพิ่นก็บกบและเพราะว่านึงมาก็ย no. like ันเสียนปักกได้กินข้าวตูดไปตูดมาสิเสียนปักก้นเท่าไรไม่เว้ยอันนี้เฮาก็กันไว้แน่แต่ว่าชนร้ายหั่นคือบิลลี่เห็นกัเพิ่นบ่ค่อยได้กบดอกพี่น้องเอ้ยเฮือนเฮ็ดแถวนี้น้องใครจากวันภูมีเงินมีฐานะสิได้กบเงินชาวภูไทนี่กบเด้นี่คือว่าโดยงามได้เงินเราโดย เงินชาวบุไทยนี่กบมาข้างแน่ไหมคกบใหม่มยังข้างแน่พี่น้องเลยแต่ว่าคือนชิลเล้วเลยแหละของเพป็นกันเอาเลยเชียวก็เลยอันนีก้ก็กินมาแล้วเอ้ยเออบ้านแมน่ยังพวท่านกินแต่ว่าจะออกปอไปกินยังนอกคนละเอกินน้ำกับเพื่อนยังนอกคนละพี่น้องกินอาหานเนาะไม่เซ็นนี่ครบวัดบ่ของเจ้านี่ยังบม่ครบยังยังขาดจักเซ็นนี่ไม่เซ็นเพื่อน ไม่ยังไม่้างไม่้างใส่แป้นปูเป็นฟ้านนี่แหละยังม่มีจักเส้นเลยโอ้เออใส่คา,างนี่เนาะประมาณรว <c oughs> มๆแล้วประมาณคันว่าเป็นเงินบานเท่ากับคอยอานใส่เงินเลานี่ประมาณสิบล้านพอดีไม่แปนแล้วก็วกไม่ลักซักนี่ประมาณสิบล้านสิบล้านนี่ก็เป็นเงินต่างประเทศกับสีล้วลาวหาล,อย,หอ,ยล,หาลอยเป็นหนอเลยล้วลาวหาลอยเลียน่าจะแล้วบนเลยเงินเลานี้เซาที่บิลีกะเอาได้ ข่อยกลาเอาประมาณนั้นพี่น้องเลยพอต้องซื้อไม้แป้นซื้อไม่กรไนใหม่ยังไงแล้วก็เล็กกระปอกตะปูมันต้องมีดอกยงยงแยงแยงเนื้อหั่นแล้พี่น้องเลยไม้เสานี่คือว่ามันบผสมกันเสาเฮือนนี้เป็นอะไรมีไม่เสาต้นอัชั้นนี่ต้นอีนสันนี่ต้นอันยาวต้นอันยาวโดยบบมีไม้ก็เลยใต้นอันนโบมีไม้มาประกอบใช่แบบยักยูเธอก็เลยไปเห็ดแบบนี้ด แต่ว่าเสาเจ้าเองมิเตซีเส,สานึงเนาะโดยอะไรพี่น้องเลยเพิ่นกะหาเสากินคำเพื่อสียดาเงินมากกับพ่อแห่งสู่ไปวันวันเนะาะวันนี้พ่อกับแม่เอืเ้อยหน่อยเพิ่นย่งบ่พ่อแม่คอยบ่โดยโดย่ยงแต่แม่พอเสียแล้วโอ้ยังแต่แม่พอเสียแล้วโดยและไอเอ้าน้องจานะ้าน่ะอ่ทาทั้งมัดเลยนะเอื่อยเอื้อยเอือนะ้อยน้องๆเจ้านะเฉพาะของเจ้าเองนะซีคนทั้งฝ่ายซีคนทั้งเจ้าโดย,โดย แล้วเจ้านี่เป็นเป็นผู้กลางบ่หรือเป็นผู้โคกผู้ลอยโอ้ลูกสาวหลาบ่า้ะโดยอือเออ,เ,อ,อเราเป็นผู้ลอยเป็นอย่องไรเป็นลูกสาวหลาเป็นอย่างไรลูกสาวหลาธรรมดานี่ห้วยคนบ้านแถานี่ลูกสาวหลาดินดอนของพ่อของแม่นี่เป็นลูกของลูกสาวหลาเว้เด้ลูกสาวหลา,รรา,หบาเาลลลลลาลาบิ <laughs> บ่งพอ่อเบิ่งแม่บ่มีแบบก่อนๆกาอ,อายมีเมียหมดอยู่น้ำเมียละหมด สุพลนะคอยเลี้ยงแม่เลี้ยงแม่กับพ่อแต่ก่อนอยู่นั่พ่อนั่แม่แหละปึ๊บพอเราเสียแหละแม่คอยผัดอยู่เฮือนหลังนี้แหละแล้วแม่คอยประยักยูอ้ายคอยขึ้นยูในนี้ลาประยักยูลาเปิดคนเปิดเต็มแนี่ยแบ่ผมเป็นอย่างว่าเราเล่นลาเปิดคนประยเต็มปันใด้ละเออให้ลูกยูใช่ราประยูปะให้ลูกดินก็มีที่ดินนั่นะก็บ่ถึ่กันแล้วเนาะมันว่าว่าแล้ว ท่านไอเดี่ยวอยู่ไอก็ยากได้เมืนบ่ไม่ไยังใ<ม>ห้เล็กนองไม่ยังให้เลยไม่ยังให้แบบเอลือไผ่กับเหล้ากับบริเกงใจไผ่เขาก็บม่อยากให้เลยโดยเขาก็บม่เลิช้อนไปคนเฮามันคเขมอนี่ตัวสำคัญชุดที่ว่าเฮ็ดให้เสียใจเฮ็ดให้เสียใจเฮ็ดให้พิษใจแห้งที่สุดโดยก็คือไอไอน้องตัวเองแล้วก็คนเฮาเองนี่แหละโดยคนอื่นน่ะพิษกันชั้นนึงมันมันเกิดบ่เยอหน้าแล้ยอันนี้ไอไอน้องเฮานี่มันคิดแล้วยังเก็บใจคิดแล้วยังเก็บใจได้อันนี้บ่แม่นวณบริเวณพี่น้องเอ้ย ไอ้ไอ้น่องตัวเองแหละสำคัญสุดเลยคนอื่นเนี่ยโบบันไดพี่น้องเลยเอากระบอกอยากไปเทียงกันเพื่นนข้างนอกดูแลดินบนันไดดินต้นนี้คือดินมาตั้งที่อยู่ในดินไผ่บัานดินเมทัลอันนี้ได้เหินลังนี่เพิ่นเอาไห้บ่เลาวไห้อยู่ซื่อเอานี่ยังโมเป็นของเจา้าลอยเลยบ่เนี่ย<ด>เขาถามมาลินดินดินของเพื่อนแทบบอดูดินเพื่อนแท้ก็นไายยูด,<อ>ดูนายยู แต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็เบาอยู่บอกว่าแบบมีบัดมือหนามือหนาเองเอาอ่าไหนๆเพิ่นเบาถื่ว่าเบาไวอยู่บ่เบาเบาเบาเตี้ยงชิ้นื่นให้แล้วขายให้หกล้านดินโอ้โหหกล้านยังพอท่นซื้อแต่ว่าเบาเตียงท่องคนชิ้นชื้อให้แล้วโอ้โขอบคุญขอบุญเพิ่นนะทางเบาเตียงพี่น้องเลยโดยขอบใจลลายอ่าแต่ว่าเพิ่นทางชิขึ้นมาดอกเนาะโดยเพราะว่าดินตัวตัวนี้กับหกล้านนี่หอดใช่ไหมค่ากุ๊กไม่เปื่อยอันนี้มาซึ่งพิ ซึ่งพี่แล้วก็ติดทางโดยติดแคมทางเลยแต่เบื้องหนีไปนะของกราเจ้าอีกของแม่แก้วมานี่เนาะโดยแม่แก้วมานี่ก็โบได้ดินกินระบอกก็โบได้เลยแม่แก้วมานี่ก็พี่น้องเลยแม่แกมมานี่ก็โบได้แม่แก้วมานี่ก็เราเข้าก็จากได้หกล้านคือกันค่อยค่อยหกล้านคือกันโดยกับพังเบิ้งพี่น้องเลยของแม่แกมมานี่บา้องถืออาจจะมีผู้ใหญ่ช่วยยีดอกอาจจะมีน้องพี่น้องนะเพราะว่าอนาอเอฟซีทางบาวิลีกับโบคอยไล่ปนในน้องเนาะคัรนั้นผู้ใหญ่ใจบุญทางบาวิลีเชื่อหากระชาถูกพี่น้องเลย นบมือนบแล้วนับเย้เพป็นอยู่ดีไม่แห้งอ่าแล้วก็เรื่องไหมพเพธ่์นี่ละม่แต่มือนี้มิลี่มาทรงไหมไม่แต่ว่าทรงไหมเพิ่นแต่เศร้าแพนในซื้อเพื่อน้องเลยเนาะอ่าแต่ว่ามือหนาคันว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญฝากอย่างอื่นมาไม่ดีกับจะมาเพื่อน้องเลยอ่ามิลี่ก็ไปหาซื้อซื้อพราแห้งเพื่อน้องเลยปัจจัยลบไปลบมาพราแห้งเพื่อน้องเลยอ่าปัจจัยใหม่ตัวนี้ก็พราแห้งแถวบ้านนี่หายากไหมบ่มีบ่คนปั่นใหม่านไม่อยากแพงบอบ่มีบ่มีใหม่เนาะมิจเจ้าซื้อวางอื่นหมด เป็สั่งเอาทางบ้านกรุงพินบ้านละโบทางพุ่นขป่าในขายชาวซื้อเป็นคิวบ้านชุมพรอ,อกไปเขาซื้อมาเฮเือนนะนะอั่นนะก็เลยว่าทางไม่ทางพุ่นโดยแถวนี้บมมีไฟฟ้าผมมีใหม่ม,มันไม้มันหาย,ยากอลไรเป็นอย่างไรคือเขาบอกว่าอะไรบางคนก็ว่าเอา้ายูบอนนี่เฮ็ดราคาะาล้านชิบล้านเสาช่องล่านนี่นสินะยูบอนเจา้าก็เฮ็ดอ่าซีฮาล้านแปดเกาล่านนี่นสินะ มันต่างกันนะพี่น้องไม่แต่ละบอลมันบูคือกันอ่าบองบอลกับแพงบอลกับถือเฮ้ยหั่นใายเคลื่อนกันเมื่อนาเบลี่ไปซื้อโจกให้น้องเลยนี่ไปซื้อโจกหั่นนี่เท่าไรเซนซิปแล้ววะลดให้เซนหนึ่งก็ได้ค่อยก็ดีใจหุ้มเขาว่าจะน้อยเขามาซื้อด้วยบอกข่อยย่างไปซื้อผักข่อยท้ามาโจกหั่นนี่เท่าไรเราแปดสิบพันเอยลดให้เจ้าหาซิปก็ได้เขาว่าอียงนอกราคามันต่างกันนี่ แต่ว่าเขาเขาเขาก็ต้องเลาะเบิงึงคือไม่คอยซื้อมาให้เจ้าเขาไปถามเขาแห้งเล<ด>ยแต่เนื้อผู้คอยไปเลาะถามมา<ด>ลงไปหอดบั่นส่วนบน<ด>บอนดได้ถืออยเอาบอนนั่นโดยกับปุติอายและไม่ชู้นี่มันแพงเลงดยดิแพงนะยอมรับยังยังยังโอเคอย,อย,าายังยังยังไรแพงหนึ่งแสนไปลายได้โดยแต่ว่าอยู่ทางงานบอลอื่นยังบม่ได้อยู่ป็นแพงคุณพี่น้องเลยแต่คันเขาเขาซื้อแบบจ้างให้เขาปาดในกระบอกแพงได้คิวหนึ่งประมาณ ซีลานปลายนี่แหละซีลานห้างด้านนี่แหละคิวหนึ่งซีลานปลายขันจ่าไประจ่าไปเป็นคิวเขาเขาจะแก้มาให้เลยบ่โดยอ๋อไปจ้างใช่ไหนกองหินบ่แต่มันกระหึ่งโดยโหทันใจเนาะโดยหึ่งเพื่อเขาปาดใหม่เขาก็ไปหาใหม่อีกแห่งเนาะโดยหาใหม่ยู่แถวองป่ามันหึ่งคอยไล่เสียกัมันกัสีพ่อพันกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่ารุดเรื่นกันกับบุริย์ดอกทำหาพันจี้พันนี่แหละโดยอ่ารับแล้วพี่น้องเอ้ย เอาข้าราชการมิตรว่ามัอนี้สิจบคลิปแต่เพียงส้ำนี่นอกนอกพิพัฒน์จะได้ขอโทรกระไรเมื่อหน้าสิมาอัปเดตให้เบิรงเนาะมัอนี่น <จะ S 1> มิตรว่าให้เอื้อเนาะขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิพ่นใจบ <ะ S 1> ุญจ้าขอบคุณละลายเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่ซอยเรือดูต้นลูกลานบ่มีเฮือนชาติอยู่นี่ที่ให้เป็นปูนเนี่ยเจ้าก็หาอย,ยู่ดีมีแห้งความเจ็บให้ได้ความภัยให้มีให้อยู่เง,งินคันยืนเด้อชาถูกยู่น้ำดูสงลานจนเฒ่าจนแก่ใช่ถูกยูดีมีแห้งมาจุกคนจุกคนเนาะสำหรับคนนี้อขาจะละลายเด้อบัลลีเด้อที่ช่วยเร เจ้าก็ให้โชคดีให้จิตใจสมบัติพัฒนาเจ้าหาเงินหาคำก็ให้ฮึ้นให้เกิดเด้อถูกใช่ถูกพี่น้องเลยเอาจำรับคิ่นี้กขลาตัวไปก่อนได้พี่น้องเด้อสบายดี